อ้าวเบิ่งโยดบ่สวดสาดบ่โอ้โห เฮ้ยปลาขาวเลยนั่นปูตัวหนึ่ง ปลาซิวขาวใหญ่โอ้ยปูคือตัวใหญ่แห่งแถวบ้าน
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับวันนี้ก็มาพอกันกับบ้านกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันสายๆแล้วเนาะ
แมนครับ
ประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วเด้อจ้ะ
ครับ อืม
วันนี้ก็มาพอกันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้ะ
แมนครับ
วันนี้มาลาสนองกับพาพี่น้องมาใส่ตุ่มปลาคือเก่าเนาะ
ครับ
หลังจากเมื่อวานนี่เฮาหมานพอได้อยู่ได้กินเนาะแต่ว่าก็บ่หมานแห้งคือทุกมื้อเนาะ
ครับหมานนี่ครับ แมนครับ
ก็มาเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้บ่าวราสนองสิแก้มือได้บ่เนาะ
<laughs>
แต่ว่ามื้อนี้บ่าวราสนองได้ได้หยังก็ได้แนม <laughs> ได้มองว่านำเด้อจ้ะ
มื้อนี้ได้มองมานำครับก็สิใส่
สิมาลองไล่เบิ่งเนาะแต่ว่าเฮาก็สิใส่ตุ่มถิ่มไว้จักสิบห้าหลังเนาะ
ครับ ครับบ่ใส่บ่หลายหลังปานใดครับมื้อนี้
แม่นจ้ะก็สิให้บ่าวลานเพิ่นลงไล่มองให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำเนาะ
ครับ เดี๋ยวก็สิหาหม้องไล่มองครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นสิถูกบ่ครับ
แม่นเพราะว่าเฮาก็เห็นปลาลอยหลายนำวานเนาะ
แม่น
กลับลงไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้บ่าวลางสนองสิหมานบ่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
ไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับ
บ่าวลานเตรียมตัวไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็เป็นห้ำเนาะมื้อนี้ห้ำสดเด้อจ้ะแล้วก็เป็นโครงไก่เนาะ แต่ว่าสนองสิบ่ได้นำไปถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งเด้อจ้ะ เพอใช้บ่าวลานเพิ่นฝากไปใส่แล้วก็ฝากมากินข้าวแล้วก็สิไปไล่มองให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้ะ บ่าวลานสนองก็บ่ฮู้เด้อจ้ะว่าเพิ่นสิเข้าน้อยเข้าหลายปานใดเนาะ หาอยู่หากินก็มีมื้อหมานบ่หมานเนาะจ้ะ ไปไปผู้เดียวเด้อ นั่งถ่าอยู่ห่มนี่ละ มันหมานเด้อมันหมานใส่มันเข้าได้หลาย จ้ะเดี๋ยวมาลานไปใส่ตุ่มก่อนจ้า ในเวลายามตุ่มของเฮาแล้วเด้อจ้ะ วันนี้ว่าเราจะลงใส่ไว้ชั่วโมงหนึงเนาะมาลานเนาะ แต่ว่าบ่าวลานเพิ่นสิยามเองเด้อจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นได้เปียกแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮายามตุ่มขึ้นแล้วแล้วเฮาจังสิไปลองไล่หม้อมึงเนาะมาลานเนาะ
ใส่ไปเลยครับ
ลองไปใส่หม้อเบิ่งเนาะจ้ะ เฮาก็มาใส่หม้องเก่าๆเฮานี่แหละเนาะ
แม่นครับ
จักเพิ่นสิเข้าน้อยเข้าหลายก็บ่รู้จักเด้อจ้ะเพราะว่าเฮาก็คิดว่าเฮาสิใส่ไล่หม้องนำเนาะใส่หม้องนำก็เลย
สิมาลองไล่มองมึงครับก็เลยเอาตุ่มมาครับ
อาตุบมาก็เลยใส่ไว้นำเนาะเพิ่นหาได้ตื่มกันจักเล็กจักน้อยเนาะมาลานเนาะ
แม่นไล่มองมองก็จักสิเข้าบ่เข้าก็บ่ทันรู้เนาะ
แม่นจ้ะ หาอยู่หากินก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะ
ไล่ไผ ธรรมดาแหละเนาะ
อ้าว
หากิน
เบิ่ง โยดบ่สวดสาดบ่ โอ้โห เฮ้ยปลาขาวเลยนั่นปูตัวหนึ่ง
เขา
ปลาซิวขาวใหญ่โอ้ยปูคือตัวใหญ่แห่งแถวบ้าน
จิ้วเขาเลยซะนุ่ง
มามามา
หมานอยู่หมานอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อุ้ยปูตัวนั้นคือใหญ่แห่งแท้มันกัดตุ่มซะน้องอีกแล้วบ่ มามามา อ๋อหลังเหล็กของเราจ้า น่ะเศษไก่หล่นลงไปแล้ว โอ้
อุ้ยปลาซิวขาวเด้อครับ
ยพุ่นน่ะจ้ะ โอ้ยมันจะเป็นปลาขาวโอ้ยปูใหญ่แฮง
ปลาขาวจักตัวเนาะ
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
มาครับ
เดี๋ยวเราจะสิยามไปเรื่อยๆเนาะก็สิมีหลัง เขาหลังบ่เขาเนาะบ้านเนาะ
นี่ครับธรรมดา
เอาว่าก็บ่เอาถุงมาใส่โครงไก่นะ
ฮะใส่อยู่เอามาอยู่
บ่ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นหลังต่อไปกันเด้อจ้ะว่าสิเขาบ่เนาะ นี่มองนี่เขาใส่รอบแรกเลยเนาะ ที่ยกขึ้นเขาได้หลายเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้จักสิเป็นจังไดเนาะ เขาก็ใส่อยู่หม่องนี้นี่เทื่อที่สามแล้วเนาะจ้ะ มื้ออื่นเราจังสิได้หาโซนใหม่หรือว่าเราสิไปทางใดมาทางใดเนาะ เขาว่าละว่าลาน
นะ
ใส่แต่หม่องเก่าเถอะ
ใส่แต่หมองเก่านี่คือ
เอ๊ะ
หัวเนาะ
เฮ้ยมาอีกแล้วอาหารแบบนี้นะ
มาแล้วมาแล้ว
ตัวแล้วตัวแล้วสิ ใส่ละเบาก็มิดเด้
เป็นยัง
ปลากังบ่
ข้อกังเขา
มามาเพิ่นใส่ดูแล้วล่ะเพิ่นก็คือว่านั่นน่ะจ้ะ
เหล่เนาะ
แม่นเฮาต้องเอาหม้อไปลองไล่เบิ่งที่เฮาเห็นเพิ่นลอยหลายๆเนาะ
นี่
อ้าวเทลงเทลง
ล้างหนึ่งบ่ได้หลายครับ
เก็บเล็กผสมหน่อยไปนี่ล่ะ
ปลาคอกังกับ ปลา ซิว ซิวสองครับตัว โอ้
เป็นยังไงหลังนี่ ก็อยู่หกอยู่เหือแท้
เยอะหลายแฮะ
ตอนนี้น้ำเพิ่นก็ยังหลายอยู่เนาะ
นี่ครับ
ก็มีบางหม่องที่เป็นน้ำบ่เลิกแห้งเนาะจ้ะ เพราะน้ำหลายคันปลาเพิ่นเข้ากับเขาอยู่เนาะบ้านเนาะค่ะเพิ่นบ่บ่เหลืองอาหารนะจ้ะ
แมว
ไปจักตัวอุ้ยปลาซิวเขาเด้นั่น
แล้วที่เขาที่หาโต
มาตื่มกันตื่มกัน มาเก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะ
แม่นครับ
คันน้ำลึกก็ บ่เขาดีเท่าน้ำตื้นคือพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
แต่ว่าคันเพิ่นปลาเพิ่นบ่เหลืองอาหารหรือว่าเพิ่นมีอยู่แม่นเลิกเพิ่นก็เขาแน่อยู่เนาะ
เขาครับ
เห็นบ่เฮาใส่รอบแรกเนาะจ้ะ
นี่
แต่ว่าคันน้ำขาดคอว่างแล้วเป็นว่างเป็นว่างไปน้ำบ่เลิกเนาะแบบพี่น้องเฮาว่าน่ะเขาดีเนาะ
แม่นครับ
อ่าไปมันมันครับยามไปเรื่อยๆจ้ะ อุ้ยใส่ไปคือแต่บ่ล่ะ
ว่ามันสอกหินหลายว่ามันคามีเสือมีปลาเพิ่นสนน้ำสอกหิน
อุ้ยมันมีเขาบ่ล่ะบ้าวคือเฮ็ดคือแท้
บ่ฮู้คือกันแล้วบัด
<laughs> น่าสงสารเนาะว่าล่ะเนาะ
อืม บ่ฮู้เบิ่งก่อน
ห่วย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  โอ้โหโอ้โห
อ
โอั
น้
ได้หลายอยู่จ้ะ
เออปลาซิว
โอ้ยพุ่นน่ะงามเลย
งามเลย
นี่จ้ะ ถึงลงดิ่งลงดิ่งนี่เนาะ
ซิวตัวงามเลยครับ
โอ้ยมามาเทมาเท อืมตัวน้องเพิ่นอยู่ตัวล่ะ
อืมโอ้ อืม
อืม
ซิวตัวงามครับ
ตัวงามเนาะ เดี๋ยวซ้ำนี่ไปทุกหลังก็สิไข่ได้เนาะมาลานเนาะ
นี่ นี่
ใส่น้ำห้อยเก่านี่บ่บาลาน
เห็นปลาซิวเพิ่นลอยอยู่ก็เลยใส่ ลองมือ เพื่อเพิ่นเขาอีก เขาบ่
เติมกันหมองละเล็กละน้อยเนาะ
แม่น เขาให้เขาสะอาด
อุ้ยฉันต้องขอโทษเด้อจ้ะ
เอ้า
เอ้า
อุ้ย
สะอาดบ่สะอาดไปได้สกปรกมีห่ำ <laughs> ยกขึ้นดีๆยกขึ้นเบิ่ง
โอ้ย บ่มีเลย
เฮ้ยไปไป
ลอยซื่อเนาะมันบ่เข้าแสดงว่าเพิ่นลึงแล้ว
ยามเบิ่งสิเข้าบ่
นี่หยังวะแต่น้อง
อืมในน้ำก็มีปลานั่นล่ะ
น้ำมีปลาในตุ้มมีไหม
<laughs> ในน้ำมีปลาในตุ่มมีไหมดิ ในตุ่มมีน้อยๆ อ่าโอ้มีเนี่ยอยู่ตัว
นี่อยู่มันบ่ดินแห้ง
เพิ่นเย็นบ่ อากาศเย็นเนาะ
เนียน
เฮ็ดบดบ่ลักออกอีกบ่ว่าลาจักหลอก
พยายามมือ
อืม ประเทศทางใดบ้านนี่
เดี๋ยวสิเอาไปหาเพิ่นละ
อืมปลาซิวเขาห้องงามเองจ้ะ
อืม ตื่มกันไปอีกคนของเล็กของน้อย
มีบ่เนาะ เฮาก็เป็นว่าเฮาใส่ต่อกันเนาะบัดละเนาะอันนี้เฮาก็เว้นไว้จักมื้อสองสามมื้ออยู่เนาะ
อืม เป็นหลายมืออยู่
แต่ว่าคันเฮาไปหม้องอื่นก็พี่น้องเพิ่นก็ใส่คือกันเนาะเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นใส่มื้อใดเนาะเพราะว่ามันก็เป็นหม้องหากินเนาะจ้ะ เฮาบ่ใส่พี่น้องก็ใส่เนาะจ้ะ
มีอยู่หลาย
ใส่ซ้ำกันกลับไปกลับมาจ้ะ อ้าวเติมกันหลังละเล็กละน้อย
ตื่มกันไป
เติมกันไปจ้ะ เฮามาใส่หม้องเก่าก็ย้อนว่าเฮาตั้งใจว่าสิมาใส่หม้องเนาะ
ว่าสิมาลองไล่มองมึงครับ
พอเฮาเห็นปลาเพิ่นลอยหลายเนาะก็เลยมาใส่ตุ่มที่ไว้นำเนาะ
แม่น ใส่ตุ่มยามตุ่มแล้วก็สิไปใส่หมองเนาะ
แม่นจ้ะพอได้เติมกันเนาะ
แม่นครับมันสิบ่เห็นปลาเลยนี่
เนาะลองเบิ่ง
แดดก็บ่แดดก็บ่ฮ้อนปานใดเนาะมื้อเนาะ
แม่นจ้ะ
หมู่บ้านเป็นแดดฮ้อนแฮง มีปลาบ่
โอ้ยคือเข้าหน่อยเด้
จะปลาอีบ
ปลาขาวก็มีเนี่ยอยู่เนาะปลาขาวหรือปลาซิวเขา
ปลาขาวต้นปลาขาว
มาที่มาที่ อ่าเก็บเล็กผสมหน่อยไปจ้ะ
เออ ทำครับ ตื่มกันไป
มีจ้ะ เพราะว่ามันคือว่าล่ะเนาะใส่ดูและจ้ะ
ซิวเขา หางกระปลาไปเลยครับ แล้วโตงามดี โอ้ย นี่หยังวะ โอ้ซิวเขา น่ะ โตงามไหมครับ นี่หยังบ่ หมุนหมุน ป้องขาดป้องขาด มันออกป้องตุ่มขาด โอ้ยมันออกขาดป้องขาดเบิดนี่ โอ้ยมันชิวที่โต
มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะแต่ว่าเขาบ่หลายจ้ะ
นี่ ป้องมันขาดเห็นแต่หัวโผล่ออกมา เขาสามสี่โตเพิ่นออกป้องขาด
อืมปลาตัวงามแฮงจ้ะ
แต่ว่าเขาว่าหลายเนาะ
ซิวเขาตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ หมองนี้เราเห็นปลาแลนเป็น หมู่อยู่นะจ้ะเดี๋ยวสิลองใส่หม้อไว้เบิ่งก่อนจ้ะ ตุ่มเฮาก็ย่างอีกอยู่ประมาณ สองสามหลังอยู่เนาะ เดี๋ยวแต่ว่าสิกางหม้องที่ไม้ก่อนจะจักข้าวหนึ่ง พี่มาใส่หมองน้ำน้ำดำ ดำนี่มันแม่นว่าดำน้ำสกปรกเด้อจ้ะเป็นเป็นห่ม
เป็นเงาเงาของไม้
เงา ใบไผ่นะจ้ะออกมันก็สิแนมบ่บ่ใสนะจ้ะ แต่ว่าน้ำจริงๆเพิ่นนั่นใสดีอยู่จ้ะ แต่ตัวใหญ่ๆ สิเขามองเฮาบ่เนาะอ้อ มันหมานเด้อ เดี๋ยวให้มาลาน เคลียร์สถานที่กันเด้อจ้ะ ใส่หมองใส่หมองกลางเว้นนี่ก็สิเขาบ่ดีเท่ากลางคืนปานใดเด้อจ้ะ นอกจากว่าสถานที่ใดที่เป็นป่าหลายอีหลีจ้ะ แต่ว่าบ่าวราญอาจสิใส่เขาหลายอยู่จัก
มาลองเบิ่งครับลองเบิ่ง หมานบ่
มองเฮาก็บ่ได้ซื้อเอา คักปานใดเด้อจ้ะลองเบิ่งซื่อๆ
แม่น ลองเบิ่งครับ
ซื้อมาลองเบิ่งก่อนจ้ะว่าเพิ่นสิเข้าดีบ่เนาะ
แต่ว่า มอง ตัวนี้เป็นมองปลาซิวก็สิบ่ใหญ่ครับแม่นบ่อันก็สิซื้อเป็นซื้อเป็นมองก้อยแล้วบัดนี้ มัน
เดี๋ยวเราทดสอบเบิ่งก่อนจ้ะว่าเพิ่นสิแล่น เข้าแล่นชน มองดีบ่เนาะคันดีเดี๋ยวเราจั่งสิไปเปลี่ยน ขนาดใหม่เนาะความใหญ่ความยาวเพิ่นใหม่จ้ะ
ซื้อมาลองเบิ่งซื้อมาไว้แต่ไรปลาซิวน้ำสาน้ำหยังนำ
มาลานกูมองเลยเด้อจ้ะ ลองไล่ปลาเบิ่งเนาะแต่ว่าฝูงใหญ่อยู่จ้ะฟังฟังอีกทางพี่เนาะทางหน้าบ่ลานนี่จ้ะ แต่ว่าทางนั้นไล่มาแล้วคือจะบ่ปานใดเดี๋ยวเราสิย้ายไปใส่หม้องใหม่ก่อนจ้ะ
ปลาตัวใหญ่ก็มองบ่จัก
ปลาใหญ่กว่ามองจ้ะบ่ลานซื้อมองน้อยโพดบ่จัก เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนใส่ใหม่แล้วจ้ะ ได้พอสิบตัวบ่เนาะ มันมีสองตัวอยู่สุดท้ายอยู่หม้องนี้บ่ <laughs> โอ้ยยังก็คือสิบ่คือแฮงแท้เนาะ พอสามตัวแล้วล่ะ
โอ้ ครับนี่ ปลาเท่าไหร่เนาะ
ผลงานของเรามื้อนี้ก็หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะแต่ว่าก็บ่หมานคักปานใดเนาะ
แม่นครับถือกหลังอะไรกันน้อยเนาะ
แม่นจ้ะมองมาลางซะน้องก็ใส่ลองเบิ่งอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่เข้าเนาะเพราะว่ามองมองน้อยกว่าปลาเนาะจ้ะ
แม่นครับ มองหน่อยก็ปลาครับ
สาวน้องก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งเนาะเพราะว่า
แม่น
เพิ่นแล่นไปชนแล้วเพิ่นก็แล่นกลับเนาะจ้ะเพราะว่าบ่ลานซื้อมองน้อยโพดจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อใหม่เปลี่ยน ขนาดเพิ่นขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
ตุ่มสองหลังสุดท้ายมายามเบิ่งก็บ่มีหยังจ้ะมีกระปูสองตัวสาวน้องก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ
<laughs> แม่นครับ
อืมก็ได้
ก็ถือว่าหมานอยู่ครับถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ
แม่ พออยู่ได้กินมีแต่ปลาซิวเขาเนาะ
แม่น
ส่วนใหญ่หลักๆเขาเป็นปลาซิวเขาเลยจ้ะมื้อนี้ปลาคอกลางเขาก็ได้บ่หลายเนาะ
แม่นครับ
ประมาณพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อจ้ะ
ครับ
คลิปนี้มันสนองก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้า หลังจากนั้นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ
ครับ
จังพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้มันสนองขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพอกันคลิปใหม่จ้า